สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศ ชุมชน เก่าริมสถานีรถไฟนะครับ ช่วงเย็นๆวันอาทิตย์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสถานีรถไฟนะครับ ช่วงเย็นๆวันอาทิตย์ ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชานชาลา นั่งรอรถไฟนะครับ ก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋ว สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ถึงมหาชัยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตารางเดินรถแล้วก็ราคาตั๋วนะครับ สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ ครับ บริเวณสถานีก็จะมี ร้านค้า ชุมชนเก่านะครับจำหน่าย สินค้านะครับ อืม ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วง ห้าโมงกว่าๆนะครับ แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย พาทุกคนไปเดินชมบรรยากาศ ริมสถานีกันครับ มีร้านอาหารตามสั่ง ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านน้ำนะครับ
คุยไหมคะสิบสองบาทค่ะ
ลูกชิ้นครับผม บุหรี่ปั๊บ ขายเสื้อผ้านะครับ บรรยากาศก็ ยังคงกลิ่นอายของชุมชนเก่านะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นขายเหมือนคล้ายๆตลาดนัด เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ การจราจรติดขัดนะครับ ไปครับ ข้ามรถไฟอุ้ย เกือบละข้างในนี้ก็น่าจะเป็นตลาดถ้าเป็นตลาดสดหรือไม่แน่ใจ ส่วนฝั่งนี้จะมีร้านขายของครับ เป็นขายยำครับวันนี้ นี่ก็เป็นขายผัก ขายกล้วย อืม นี่ก็จะเป็นร้านยำนะครับ ร้านยำตอนนี้ก็ขายกับข้าวครับผม ร้านไส้ ร้านขายไส้กรอกเป็นร้านหมูปิ้งครับผม เนื้อย่าง
ครับเนื้อย่างครับ
ไม้กี่บาทครับลุง
ไม้สิบบาทครับผม
มีน้ำจิ้มป่ะหรือว่าย่างเฉยๆโอเคครับ
ครับผมย่างเฉยๆครับผม ครับผม
ผมให้แบงค์ร้อยได้ไหมครับไม่มีแบงค์ร้อย
อ๋อ
หรือว่าจะสแกน
สแกนได้ครับ
อ๋อโอเค โทษทีครับ ไม่เคยมาเดินมาเดินเล่น <laughs> มาเดินดูรถไฟเก่า
อ๋อ ผมก็ดูนึกว่าไม่ใช่คนไทย
คนไทยนี่แหละครับย้อมสีผมเฉย
ว่าจะชวนคุยญี่ปุ่นซะแล้ว
<laughs> ร้อน
เอาเลยครับตามสบายเลยครับ
โอเคขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
น่ากิน อืม ครับ อร่อยครับทุกคน ร้านกุ้งปลาเผากุ้งเผานะครับ กุ้งเผา โทษนะครับมีน้ำแดงโซดามะนาวไหมครับ เอาแก้วหนึ่งครับผม ห้าโมงจะครึ่งครับแดดยังเปรี้ยงอยู่ เข้าหน้าร้อนแล้วมั้ง ขอบคุณร้านตรงนี้ ได้แล้วครับทุกคนดับกระหาย น้ำแดงโซดามะนาว
เนี่ยทางไฟอยู่อ่ะ มาล้างไฟอยู่อ่ะ
ชื่นใจ เป็นร้านขายส้มตำไก่ย่างนะครับ มันเป็นปลาทอด หมดแล้วทุกคน ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าร้อนฝั่งนี้ ทางรถไฟ อู้ เดี๋ยวไปหาข้าวกินดีกว่าครับ มีอะไรอร่อยบ้างนะแถวนี้ กินอาหารตามสั่งดีกว่าครับ
Number four three
มาแล้วครับทุกคนรถไฟมาแล้ว
Wongwian to Mahachai. Passengers are traveling on this train.
ไกลนิดนึงครับ
Please.
ไปแล้ว นี่เป็นสถานี เป็นรถธรรมดานะครับ เป็นรถที่วิ่งจาก มหาชัยถึงวงเวียนใหญ่นะครับ สถานีสุดท้าย
โปรดทราบที่นี่สถานีวงเวียนใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจ
ไปครับ หาข้าวกิน เอาข้าวผัดหมูถ้วยหนึ่งครับผม ข้าวผัดหมูจานหนึ่งทานนี่ ครับผม รอข้าวครับทุกคน
ย้ายฝั่งครับ แดดส่องตา
มาแล้วทุกคนข้าวผัดหมู
แกร้อนแกแกไปเห็นแกเปิดหนังเสียงดังลั่น
ว้าวน่ากินมากเลย โอเคครับทุกคน ข้าวด้วยกันครับ ข้าวผัดหมู ใส่ไข่ อืม อร่อยครับ อืม ข้าวผัดหมู
เออพี่ถมยังไม่ไปพี่มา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 นั่งนั่งกันเร็ว เออแม่นอยู่ มานั่งนี่เห็นหน้าพี่ถมแล้วชื่นใจ เห็นหน้ายายสุ่มแล้วมันมันเป็นตาเครียด เนี่ยเรามาวิ่งเลย
หมดเรียบร้อยครับทุกคน อิ่มแปร่เลย
การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวลาไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับผม วู้